สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้เนาะเรามีโอกาสที่จะตื่นขึ้นแล้วก็สัมผัสถึงพระคุณความรักของพระเจ้านะคะ และในเช้าวันนี้ก็อยากจะมาทักทายพี่น้องและหนุนใจพี่น้องด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ ผ่านพระคำของพระองค์ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สิบสองนะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าสุดกำลังนะคะ เรามาอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สิบสองได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ทั้งในทางวาจา และการประพฤติ ในความรัก ในความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ เป็นจดหมายฝากที่อาจารย์เปาโลนั้นได้เขียนไปหา ผู้รับใช้ที่ชื่อว่าทิโมธีนะคะ ท่านเป็น ผู้รับใช้ที่ติดตามอาจารย์เปาโลตั้งแต่ยังหนุ่มๆ ยังเด็กๆเลยนะคะ รับใช้พระเจ้าแล้วก็ในช่วงเวลานี้ในขณะที่ท่านรับใช้อยู่ที่คริสตจักรนะคะ ณ เวลานี้เนี่ยท่านเองก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะ นักตีความพระคัมภีร์ก็บอกว่า ท่านเนี่ยอายุประมาณตั้งแต่ยี่สิบจนถึงประมาณสามสิบนะคะ ในอยู่ในช่วงวัยในขณะนี้เนาะ แต่ว่าไม่มีไม่มีใครนะคะ สามารถบอกอย่างชัดเจนว่าท่านอายุเท่าไหร่ แต่ก็ตีนักตีความก็พูดถึงว่าประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านเองยังคงหนุ่มแน่นจริงๆนะคะ ยังอยู่หนุ่มแน่นแล้วก็รับใช้พระเจ้าอยู่ กับพี่น้องที่มีหลาย เขาเรียกว่าอะไร หลายรุ่นเนาะ มีทั้งวัยรุ่น มีทั้งวัยเด็ก มีทั้งวัยผู้ใหญ่และผู้อาวุโสนะคะ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็น เพราะอาจารย์เปาโลก็หนุนใจเขา ในขณะที่ท่านทิโมธีเนี่ย ท่าน ถ้าท่านได้มีโอกาสหนุนใจผู้ใหญ่ ให้ท่านหนุนใจโดยคำนึงว่า ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเหล่านี้เป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ เหมือนบิดาหรือเหมือนมารดา หรือเหมือนคนที่เป็น ผู้ใหญ่ของเขาที่เขานับถือเพื่อที่เขาจะสามารถหนุนใจแบบ แบบลูกหลานที่หนุนใจ ผู้อาวุโสของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ อาจารย์เปาโลก็หนุนใจเพราะว่าท่านทิโมธีเองเขาก็มีความรู้สึกถึงความหนักใจเนาะความท้อแท้ใจเนื่องจากท่านเป็นหนุ่มแล้วก็รับใช้กับผู้ใหญ่ จึงเป็นเหตุทำให้เขาเองอาจจะขาดความมั่นใจ ขาดความรู้สึกถึงความมีพลังในการที่จะที่จะรับใช้อะไรเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจเพราะว่าท่านกำลังหนุ่มแน่นอยู่ ดังนั้นทิโมทิโมธีก็ได้รับคำหนุนใจจากอาจารย์เปาโลบอกว่าท่านนั้นจำเป็นจะต้องรับใช้อย่างสุดกำลังนะคะ รับใช้อย่างสุดกำลังโดยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล เพราะว่าผู้ที่อยู่กับเขานั้นคือพระเจ้าที่อยู่กับท่าน และท่านกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ ดังนั้นท่านไม่ต้องกังวล แต่สิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องทำก็คือสอนอย่างสัตย์ซื่อนะ สอนอย่างสัตย์ซื่อ และรับใช้พระเจ้าอย่างสุดกำลัง อย่างสัตย์ซื่อ ดังนั้นใน หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สิบสองจึงเป็นคำหนุนใจที่อาจารย์เปาโลหนุนใจบอกว่า แม้ว่าเราเป็นหนุ่มแต่อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของเรา แต่ให้เรานั้นเป็นแบบอย่างแก่ทุกคน ผู้เชื่อทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในทางวาจาการประพฤติในความรักในความเชื่อและในความบริสุทธิ์ ซึ่งในสมัยนั้นในเวลานั้นนะคะ ในคริสตจักรเนี่ยก็มีคำสอนผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นเยอะมาก มีผู้ผู้สอนเทียมเท็จเกิดขึ้น และทำให้ผู้เชื่อหลายคนนะคะ ก็หลงไป และในขณะเดียวกันก็มีคริสเตียนหรือผู้เชื่อในเวลานั้นเนี่ยมีหลายต่อหลายคนที่เขาอะเลือกที่จะฟังคำเทศนา เขาอยากฟังอะไรเขาก็ฟังสิ่งนั้น บางคนนะคะ หันจากการฟังพระคำของพระเจ้าไปฟังนิยาย อันเป็นสิ่งที่หาสาระไม่ได้นะ ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ข้างบน เราก็จะเห็นเรื่องพวกนี้ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจผู้เชื่อรวมถึงก็คือท่านทิโมธี คือให้ท่านนั้นเป็นแบบอย่างของความเชื่อ แบบอย่างของการดำเนินชีวิต เพราะว่ายิ่งเราเห็นว่าสังคมที่เราอยู่ มีความเขาเรียกว่าอะไร มีความหันเหจากทางของพระเจ้า เราจะต้องไม่คล้อยตามหรือหลงไปตาม แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำคือการเป็นแบบอย่าง พี่น้องที่รักทุกท่านคะ พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วใช่อยู่ว่าอาจารย์เปาโลหนุนใจทิโมธีในฐานะผู้รับใช้ แต่ในขณะเดียวกันในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราเป็นผู้เชื่อที่ติดตามพระเยซูคริสต์ เราก็เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วย ดังนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้ก็หนุนใจเราทุกคนด้วยเหมือนกัน สังคมปัจจุบันที่เราอยู่กับสังคมที่ทิโมธีอยู่ในเวลานั้นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะคะ ไม่ต่างกันเลย ทุกวันนี้ก็กำลังเป็นแบบนั้นนะ มีคำสอนที่มันผิดเพี้ยนเยอะแยะมากมายที่กำลังเข้ามาในสังคมของคริสเตียน ดังนั้นเราในฐานะผู้เชื่อทำไมเราจะต้องใส่ใจที่จะอ่านพระคำของพระเจ้า เพราะว่าถ้าเรามาดูลงไปอีกนะคะ ในข้อที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ย เราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลก็เตือนบอกว่าเนี่ยให้ทิโมธีสอนเรื่องพวกนี้นะ แล้วก็ให้สอนในเรื่องนี้ด้วย คือการใส่ใจที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าในที่ประชุม ฟังคำเทศนานะ แล้วก็ในการหนุนใจสั่งสอนเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราจะต้องไม่มองข้าม ต้องใส่ใจอย่างมาก เพราะนี่คือพลังในการที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตแบบที่พระเจ้าปรารถนาให้เราดำเนิน ตามพระคำของพระเจ้า ดังนั้นหลายคนที่เขาเมื่อเขาถูกถูกล่อลวงด้วยคำสอนเทียมเท็จ ที่เขาสามารถหลงไป แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจความจริงของพระเจ้าเพราะอะไร เพราะแต่แรกเขาไม่ได้ใส่ใจพระคำของพระเจ้าอย่างอย่างแน่วแน่ ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินในสิ่งที่เขาอยากจะได้ยิน เขาจึงหันใจของเขาไปในสิ่งที่คนอื่นหรือว่าคนเหล่านั้นยื่นให้เขาได้อย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ได้คำนึงว่า เอ๊ะ สิ่งนี้เป็นมาจากพระเจ้าไหม เอ๊ะ คำสอนนี้ถูกหลักตามพระคำของพระเจ้าหรือเปล่า คือเขาไม่ได้ใส่ใจที่จะพินิจพิจารณา เขาจึงหลงไปได้อย่างง่ายดาย และหลายคนก็อยากฟังในสิ่งที่เขาอยากฟัง เขาก็เลยฟังในสิ่งที่เขาอยากฟัง จนไม่ได้ใส่ใจความจริงของพระเจ้า ทำในสิ่งที่อยากทำโดยไม่ได้ใช้เวลากับความจริงของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมของทิโมธีในคริสตจักรของท่าน และในเวลานี้พระคำของพระเจ้าก็กำลังหนุนใจเรา ในขณะที่สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ลัทธิต่างๆเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น คำสอนผิดเพี้ยนเกิดขึ้น ที่ดูฟังแล้วมันดูดีมากๆเลย ฟังแล้วแบบโอ้โหนำเราไปถึงสวรรค์ได้แบบ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แต่สิ่งเหล่านั้นผิดกับความหลักความจริงหลักข้อเชื่อในพระคำของเรา พระคำของพระเจ้า แต่มันถูกใจเราอะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องรู้จักพระเจ้าอย่าง ถ่องแท้โดยการเรียนรู้ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ พระคำของพระเจ้าในตอนนี้บอกว่าเราจำเป็นจะต้องใส่ใจพระวจนะคำของพระเจ้า เพื่อที่เราจะสามารถเป็นแบบอย่าง เราจะเป็นแบบอย่างในด้านของความเชื่อได้ยังไง เราจะเป็นแบบอย่างในด้านของวาจาได้ยังไง ในเมื่อเรายังไม่รู้เลยพระเจ้าต้องการให้เราพูดอะไร พระเจ้าต้องการให้เราไม่พูดในสิ่งใด เราจะเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในการประพฤติได้ยังไง ในเมื่อเรายังไม่รู้เลยว่าพระคำพระเจ้า มุ่งเน้นให้เราประพฤติแบบไหนที่เป็นสิ่งที่ถูกใจหรือว่าถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าเราไม่อ่านพระคำของพระเจ้าไม่ยอมเรียนรู้ เราเราเอาแต่ฟัง อันตรายนะคะ ถ้าเราฟังแล้วเราไปฟังคนที่เขาสอนไม่ถูกต้องสอนตามใจเขา และสอนแบบที่คนอื่นอยากฟัง อันนี้อันตรายมากที่เราจะสามารถรับคำสอนที่ผิดผิดที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราและ ดำเนินในทางที่ไม่เหมาะไม่ควร ผิดต่อพระเจ้าไป เราจึงจำเป็นจะต้องอ่านด้วย อ่านแบบทำความเข้าใจ ไม่ใช่อ่านผ่านๆเพื่อโอ๊ยปีนี้ฉันอ่านพระคัมภีร์จบไปสองรอบแล้วนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ แต่เราต้องอ่านและทำความเข้าใจเรียนรู้ว่าพระคำตอนนี้กำลังพูดถึงอะไร พระเยซูกำลังสอนในเรื่องนี้หมายความว่าอะไร เกิดอะไรขึ้นในเวลานั้น ทำไมพระเยซูถึงพูดแบบนี้ ทำไมพระคำของพระเจ้าถึงบอกให้เราทำแบบนี้ เราต้องกลับมาพิจารณาทุกครั้งเมื่อเราศึกษาหรืออ่านพระคำของพระเจ้า เพื่อที่เราจะสามารถเป็นแบบอย่างทั้งในด้านวาจาการประพฤติ ความรัก ความเชื่อ ความบริสุทธิ์ เราจะรู้ได้ไงอะไรคือความบริสุทธิ์ ถ้าเราไม่อ่านพระคำของพระเจ้า ความบริสุทธิ์ที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นนั้นเป็นอย่างไร เราก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตแบบนั้นได้ บางคนก็อาจจะสอนแล้วผิดเพี้ยนพระคำของพระเจ้าไป บางทีเราอ่านแล้วเราไม่ทำความเข้าใจ เราก็อาจจะทำเราก็อาจจะเข้าใจผิดๆไปก็ได้ ดังนั้นทุกอย่างผ่านพระคำของพระเจ้าหลายๆอย่างนะคะ พระคำพระเจ้านั้นบางอย่างเราอ่านแล้วเราจะไม่เข้าใจทันทีนะ แต่มันต้องผ่านกระบวนการคิด พิจารณา วิเคราะห์ ศึกษา ศึกษาเบื้องหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ศึกษาเรื่องราวต่างๆที่ที่เป็นไป เพื่อเราจะเข้าใจหัวใจของพระเจ้าที่พูดคำคำนั้น เข้าใจวิธีการที่เขาจะศึกษาในเวลานั้นอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากเลยคืออะไรที่เราไม่รู้เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจ อย่าปล่อยผ่านเนาะ เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตแบบที่พระเจ้าพอพระทัย ดังนั้นทุกวันนี้เราใช้คำพูดของเราในฐานะคริสเตียนแบบไหน เราใช้คำพูดเราทำร้ายจิตใจคนอื่น พูดข่มคนอื่น พูดตำหนิคนอื่นนี่ไม่สามารถเป็นแบบอย่างคำพูดได้นะคะ ถ้าเราใช้คำพูดของเราตำหนิคนอื่นโดยที่ยกตัวเองขึ้น พระเจ้าไม่พอพระทัยในสิ่งนี้เลย ดังนั้นเราต้องใช้วาจาของเรา พระคำของพระเจ้านะคะ บอกให้เรามีวาจาที่มีรสชาติ รสเค็ม เพราะเรารู้นะว่าเกลือความเค็มของเกลือเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ แต่ถ้ากินเยอะๆก็อาจจะอาจจะเป็นโรคไตเนาะ แต่ในทางของเกลือในสมัยของทุกๆเวลาแหละ ตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์เดิมจนถึงทุกวันนี้ เกลือก็ยังมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราสามารถใช้เกลือในการปรุงรสให้มีรสชาติอร่อยใช่ไหมคะ หรือเราสามารถใช้เกลือในการถนอมอาหารของเรานะคะ ทำให้มันเค็มเพื่อที่มันจะไม่เน่า ที่เราจะสามารถเก็บไว้กินได้นานๆ คือเกลือมีสรรพคุณในการทำสิ่งดีๆหลายๆอย่าง ดังนั้นวาจาของเราเราเองจะต้องทำหรือพูดออกมาเพื่อให้เป็นการเยียวยาการรักษาไปถึงคนอื่นที่ได้ฟัง ไม่ใช่เมื่อฟังเราแล้วรู้สึก รู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว รู้สึกตัวเองต่ำต้อย รู้สึกตัวเองแย่มาก นี่ไม่ใช่มีไม่ได้เป็นวาจาที่ที่ดีในการที่จะเป็นแบบอย่างได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในการประพฤติ ถ้าเราประพฤติดีแต่ประพฤติดีเพื่อไปข่มว่าฉันดีนะ แต่เธอแบบนั้นแบบนี้นะ เมื่อไหร่เธอจะทำอย่างนู้นอย่างนี้สักทีดูฉันสิ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราทำสิ่งดีออกมาเพื่อให้คนอื่นชมแล้วเราก็ข่มคนที่เขาทำได้ไม่ดีเท่าเรา ก็ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าอีกเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือทำโดยมีความรัก ทำโดยการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่เพื่อโอ้อวดสิ่งดีที่เราทำแต่เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติโดยการกระทำดีของเรานะคะ เราถึงจะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ในความเชื่อล่ะ ไม่ได้หมายความว่าคนที่ท่องพระคัมภีร์ได้เยอะที่สุด คนที่คือถามเมื่อไหร่ตอบได้ตลอด อันนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นแบบอย่างในความเชื่อ ไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องตามพระคำของพระเจ้า อะไรที่ถูกเราก็ทำ อะไรที่ควร พระคำพระเจ้าสั่งให้เรากระทำแบบนั้น เราก็ดำเนินแบบนั้นด้วยความสัตย์ซื่อ พระคำของพระเจ้าเตือนสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมไม่ควร เราก็ไม่ทำ และเราก็รักษาความเชื่อของเรา โดยการดำเนินออกมา อันนั้นคือแบบอย่างที่ดี นะคะ เราไม่ได้ทำหรือไม่ได้แสดงว่าฉัน ฉันมีความเชื่อเยอะนะเนี่ย ฉันอ่านพระคัมภีร์จบไปแล้วตั้ง สามสี่ รอบเนี่ย เนี่ยฉันท่องพระคัมภีร์ได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยเธอเห็นไหม ไม่ใช่แบบนี้เนาะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรทำนะคะ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราควรทำ แต่ไม่ได้ทำเพื่อโอ้อวด แต่เราควรกระทำเพื่อให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราจะสามารถดำเนินอยู่ในความเชื่อของพระเจ้าได้แบบถูกต้องตามพระคำของพระเจ้านะคะ ในความบริสุทธิ์เราจำเป็นจะต้องมี จิตใจที่บริสุทธิ์ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าเนาะ และคนอื่นก็จะเห็น เห็นชีวิตที่มีพระเจ้า ชีวิตที่มีความบริสุทธิ์ ชีวิตที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ดังนั้นทุกอย่างเหล่านี้เป็นแบบอย่างที่เราจะสามารถนำผู้อื่น และให้คนอื่นได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา นี่คือคำว่าแบบอย่างนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งที่เราทำ เราจะต้องประกอบด้วยความรัก ความสัตย์ซื่อ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกพี่น้องก็คือให้เราทำอย่างสุดกำลัง เนาะ ทำอย่างสุดกำลัง อะไรที่เรายังอ่อนแออยู่ ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ คำพูดเรา เราบอกว่าวันนี้ฉันก็ฉันเป็นแบบนี้ของฉัน ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการพูดนั้นได้ เมื่อเรามีความรักความห่วงใย คำพูดนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนได้ ขอพระเจ้าทรงนำเราในทุกๆอย่างที่เราเป็นอยู่ และความอ่อนแอทุกอย่างของเราด้วยเช่นกันเนาะ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระคำของพระเจ้าหนุนใจเราทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยหนุ่มแน่นแค่ไหน หรือเราจะอายุมากแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตให้พระเจ้าทรงพอพระทัย และขอพระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายที่เราจะสามารถมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างของความเชื่อ เพื่อนำผู้อื่นได้พบพระองค์ หรือที่เราจะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่น ขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนเราในความอ่อนแอบางอย่าง ที่ทำให้เราไม่สามารถทำตามที่พระเจ้าทรง สั่งเราหรือหนุนใจเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นด้วยกำลังของพระเจ้า ที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเราในส่วนต่างๆ ด้านต่างๆ ขอฝากและมอบเราทั้งหลายไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ คริสตจักรแม่สายก็เป็นคริสตจักรที่น่ารักมากเลยนะ ข้าพเจ้าเนี่ยเนาะ ข้าพเจ้าก็เป็นผู้รับใช้ที่หนุ่มที่สุด <laughs> หนุ่มที่สุดในคริสตจักรนะคะ เมื่ออยู่กับผู้ร่วมงานก็เป็นเหมือนเด็กคนหนึ่ง อยู่กับพี่น้องก็ยังเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ ที่เป็นหนุ่มที่สุด แต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าทุกคนก็ ก็ยังคงรักและให้เกียรติ ไม่ว่าเราจะเป็นหนุ่ม เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นสิ่งใด เป็นอะไรก็ตามนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือความรักนะคะ ความรักและความเข้าใจกันเนาะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะไปด้วยกันได้แบบนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ